สวัสดีครับ ผมอุทิศวิราศีหรือบอล Entertainment พบกันเป็น อี พี แรกนะครับสำหรับการทำพอดแคสต์หรือบันทึกเสียงลงในโซเชียลต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook TikTok หรือ Instagram นะครับสำหรับการบันทึกเสียงแล้วนะก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของจิตวิทยาบ้างนะครับ การพูดคุยก็จะเป็นลักษณะของการพูดคุยแบบสบายๆนะครับ เหมือนผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะแต่สำหรับนะครับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดสำหรับใครต้องการที่อยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะครับ อย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบนะผมเชื่อว่านะครับหลายคนอยากจะพูดเก่ง อยากจะพูดได้ อยากจะพูดเป็น เพราะการพูดนะครับการนำเสนอที่เก่งนะที่โดนใจผู้คนนะจะนำมาซึ่งโอกาสต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันทำให้ผมได้เรียนรู้ได้เห็นแล้วว่าการที่ตัวเองได้พัฒนาในเรื่องของการพูดการสื่อสารทำให้โอกาสต่างๆ เข้ามาหาผมเช่นเดียวกัน เราสังเกตนะครับจากนักขายเนาะหรือนักธุรกิจขายตรง คนเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่พูดเก่ง หรือแม้แต่นะครับพ่อค้าแม่ขายใครนะครับพูดจาดีพูดจาเก่งนะคนก็อยากจะมาอุดหนุน อยากจะมาใช้บริการ เราเห็นไหมครับว่าการพูดการสื่อสารมันสำคัญกับทุกๆอาชีพอย่างมากเนาะ ทุกท่านครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดเก่งเนาะ เป็นคนที่ขี้อายด้วยซ้ำแต่นะครับผมเห็นหลายๆคนเวลาที่เขายืนอยู่บนเวทีพูดอยู่บนเวทีทำไมทำไมเขายืนแล้วเขาสง่าทำไมเขายืนแล้วมันเท่จังมันดู smart ไปหมดนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมอยากจะเป็นนักพูดยืนอยู่บนเวทีนะให้รู้สึกว่ามันเท่เหมือนที่ เราได้เห็นมาเนาะและผมเองนะครับก็มีเป้าหมายนะอยากจะเป็นนักพูดอยากจะเป็นนักบรรยายที่สร้างความสุขความสนุกให้กับผู้คน เช่นเดียวกันนะครับการที่เราจะพูดเก่งได้สิ่งที่สำคัญเราจะต้องมีเป้าหมายมีธงนะครับปักไว้ในใจเราอยากจะเป็นเหมือนใครอยากจะพูดแบบไหนมีใครเป็นไอดอลหามาสักคนหนึ่งนะครับหรือว่าหลายๆคนก็ได้เพื่อมาเป็นต้นแบบให้กับเรานะ ถ้าจะพูดถึงนักพูดนักสื่อสารที่เก่งๆในเมืองไทยนะครับก็มีหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เชนจตุพลนะครับหรืออาจารย์สุขุมนวลสกุล อาจารย์สุกิจไทยทอล์กหรืออาจารย์ท่านอื่นนะครับที่มีชื่อเสียงในบ้านเมืองเราเนาะอย่างอาจารย์เชนจตุพลนะครับผมก็ชอบนะไปพูดที่ไหนใครก็ชอบมีจังหวะลีลาการพูดภาษากายนะครับเวลาสื่อสารออกไปนะ คือสีหน้าแววตานะครับบวกกับจังหวะการพูดสนุกสนานฮานะฟังแล้วไม่รู้สึกเบื่อนะหรือแม้แต่อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสได้ดูเนาะใน ฮูเมอร์นะเป็นทอล์กโชว์ที่ดูไม่ได้ดูในเวทีจริงนะครับดูใน โลกโซเชียลนี่แหละเนาะก็สนุกดีนะครับแต่อาจารย์สุขุมนะครับในการพูดในวันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการล้อเลียนนักการเมืองนะเล่าเรื่องได้สนุกได้ฮามีจังหวะการตบมุกที่คมเนาะนี่ก็เป็นอีกนักพูดอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างที่เราต้องเรียนรู้ไว้หรือจะเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่โด่งดังมากๆในเรื่องของการพูดการเล่าเรื่องแบบฮาๆนะฮะออกมากี่ครั้งออกมาครั้งไหนนะต้องบอกว่าบัตรนะครับขายหมดนั่นก็คือพี่โน้ตอุดมแต้พานิชจะบอกว่านะครับพี่โน้ตนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่เล่าเรื่องได้ฮาได้สนุกจริงๆแม้แต่ภาษากายนะสีหน้าแววตาท่ายืนท่านั่งหรือแม้แต่นะครับหยุดนิ่งเฉยๆก็ยังสนุกก็ยังฮาเลยและนี่ก็เป็นไอดอลของผมด้วยนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งไม่พูดไม่ได้นั่นก็คืออาจารย์สุกิจ ศุภกิจเจริญซึ่งท่านนี้ก็เป็นอาจารย์ของผมลีลาท่าทางของอาจารย์ท่านนี้นะครับไม่เบาไม่แพ้คนดังในเมืองไทยอย่างแน่นอนและก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์หน่องณัฐนัยโรจน์สุวรรณเป็นเจ้าของสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี นะครับต้องบอกว่าลีลาท่าทางของท่านคำพูดคำจาวักทองนะครับสละสวยไปหมดเนาะและท่านเองก็ได้รับรางวัลนะครับนักสื่อสารยอดเยี่ยมจากพลเอกเชษฐาฐานะจาโรด้วยนะครับและในฐานะที่ผมเองเป็นนักพูดนักสื่อสารนะผมก็เรียนรู้จากหลายๆท่านนะครับที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แหละและจะบอกว่านะครับการที่เราเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะพูดถึงในช่วงเวลานะมันมีงานวิจัยด้วยต้องเป็นช่วงเวลากลางคืนเพราะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนสมองนะครับพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนในขณะนี้นะครับผมก็อัดเสียงในช่วงเวลากลางคืนเพราะทุกคนในบ้านนะครับหลับหมดเรียบร้อยแล้วนะสมาธิเราจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำต้องบอกว่านะครับบรรยากาศดีเยี่ยมถ้าจะมีเสียงตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจิ้งจกกับตุ๊กแกนั่นแหละครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเกิดขึ้นได้ผมก็ต้องมีเป้าหมายมีธงปักไว้ในใจเนาะเช่นเดียวกับหลายๆท่านนะครับถ้าเราอยากจะสื่อสารอยากจะเป็นนักพูดที่เก่งนะอยากจะเป็นนักพูดที่ใครฟังแล้วก็ชอบอย่าลืมนะครับเราต้องมีเป้าหมายมีไอดอลมีธงปักไว้ในใจ ถ้าพูดถึงประเด็นของนักพูดหลายๆคนนะครับหลายคนก็ผันตัวไปทำอาชีพอื่นบ้างทำธุรกิจของตัวเองไปเล่นการเมืองบ้างนะเรานะครับก็ต้องเลือกดูนะครับนักพูดนักสื่อสารที่เราชอบเราชอบสไตล์การพูดแบบไหนมีหลายคนนะก็ถามมาเช่นเดียวกันอย่างในวงการในเรื่องของการเมืองนะบางคนบอกว่าเขาชอบคุณพิธาชอบสไตล์การพูดฟังแล้วรู้สึกไม่เบื่อนะจริงๆนะครับผมไม่ได้พูดในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเนาะไอ้การเมืองใครจะชอบหรือไม่ชอบมันเป็นเรื่องของส่วนตัวนะแต่เราจะมาพูดในประเด็นนะครับที่เป็นประโยชน์กับผู้คนเนาะ และการพูดในเรื่องของการเมืองนะครับผมก็เข้าใจอยู่แล้วนะว่ามีคนทั้งชอบและไม่ชอบนะคือส่วนใหญ่นะเวลาที่เราพูดอะไรออกมาก็จะเกิดความขัดแย้งความโต้แย้งกับหลายคนหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะซึ่งตัวผมเองนะครับชอบไม่ชอบก็อยู่ในใจเนาะสังเกตได้จากการที่ผมทำคลิปนะครับหรือโพสต์ในบทความต่างๆผมจะไม่มีเรื่องเหล่านี้ไม่มีเรื่องของการเมืองแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากให้มีอยากให้มันเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของพลังบวกเรื่องของความคิดที่บวกเพราะผมเชื่อนะครับและผมก็รู้ดีว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นประโยชน์กับตัวผู้คนสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คนคนหนึ่งสามารถพัฒนาจากจุดที่เขาเป็นอยู่ได้ อย่างคุณพิธานะครับก็เป็นนักพูดนักสื่อสารเนาะก็บ่งบอกถึงการที่คนคนหนึ่งมีความรู้มีข้อมูลเยอะ ถึงแม้ว่าเรานะครับยังไม่เห็นการทำงานของคุณพิธาก็ตามแต่การ present การนำเสนอตัวเขาเอง branding ของเขาเองมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือกับคนฟังอย่างมากคนถึงได้ชอบนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะถ้าพูดถึงนักการเมืองนะครับก็มีนักการเมืองอีกหลายๆคนนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีสิ่งที่สำคัญนะครับทุกคนมนุษย์ทุกคนก็จะมีข้อดีข้อเสียในคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านได้นำแต่สิ่งดีๆของคนคนนั้นนะครับ แกะนะฮะสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับนำมาปรับใช้กับตัวเราอันไหนไม่ดีเราก็ต้องทิ้งมันไปไม่ต้องนำมาใช้อย่างนะครับนักการเมืองอย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็พูดดีลีลานี่ไม่เบาเนาะหรือแม้แต่คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับแต่ละคนนะก็พูดก็สื่อสารออกมานะครับทำให้คนฟังแล้วเขารู้สึกว่านะครับฮึกเหิมฟังแล้วครับอยากจะฟังอีก เราก็เลือกหยิบยกแต่สิ่งที่สำคัญนะครับนำมาใช้กับตัวเองผมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้จากคนอื่นนะครับจับจังหวะของคนที่พูดได้ดีพูดได้สนุกหรือแม้แต่น้ำเสียงภาษากายต่างๆนะครับของหลายๆคนของนักพูดนะครับที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศเราจะเป็นตัวของเรานะครับในวันนี้ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์คนที่เก่งนะดังนั้นนะครับผมเชื่อว่าคนที่ฟังในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเดาออกน่าจะมีไอดอลที่เป็นของตัวเองนะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดเมื่อเรามีไอดอลแล้วนะครับเรามาแกะน้ำเสียงของแต่ละคนดูว่าน้ำเสียงของคนคนหนึ่งนะนักสื่อสารคนหนึ่งเวลาที่เขาพูดอะไรออกไปนะมันมีจังหวะยังไงเวลาที่พูดเวลาที่สื่อสารออกไปแล้วนะครับมันน่าฟังการจับน้ำเสียงนะครับผมก็ชอบท่านหนึ่งนะครับคืออาจารย์สุกิจ ศุภกิจเจริญซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ของผมฟังแล้วนะครับฟังทีไรก็รู้สึกว่านะครับมุกเก่ามุกเดิมๆมันยังสนุกมันยังฮาอยู่เห็นไหม คือจังหวะของอาจารย์จะลงตัวน้ำเสียงนะครับบวกกับภาษากายมีขึ้นมีลงมีต่ำมีช้ามีเร็วตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปลอกแบบเขามานะครับไม่ได้เลียนแบบทุกอย่างนะถ้าเราเลียนแบบนะเขาทุกอย่างนะครับเราจะเป็นเงาของคนคนนั้นทันทีหรือแม้แต่พี่โน้ตอุดมนะครับซึ่งตัวผมเองผมก็ได้ลอกแบบดูจังหวะการพูดของพี่โน้ตอุดมนะจังหวะการเดินจังหวะการมองจังหวะการพูดซึ่งคำพูดคำไหนนะครับที่พูดที่สื่อสารออกมาแล้วคนฟังเขาหาเขามีน้ำเสียงแบบไหนมีน้ำเสียงหนึ่งมีน้ำเสียงสองเราก็แกะคำพูดเหล่านี้นะครับนำมาปรับใช้กับตัวเองหนึ่งนะครับเราจับน้ำเสียงแล้วเรามาดูข้อที่สองข้อที่สองนั่นก็คือภาษากาย ภาษากายนี่สำคัญอย่างมากนะครับเราเคยเห็นละครใบ้ไหม คือละครใบ้เนี่ยไม่ได้พูดเนาะแต่เขาสามารถแสดงลีลาท่าทางด้วยภาษากายล้วนๆแต่ทำให้คนได้สนุกทำให้คนหัวเราะได้นี่คือคือสิ่งที่มหัศจรรย์ดังนั้นนะครับถ้าใครนะครับแสดงภาษากายให้คนเขาดูแล้วรู้สึกว่าเขายิ้มเขาหัวเราะบวกกับนะครับการใช้น้ำเสียงนะที่สอดคล้องกับภาษากายแล้วมันจะสนุกขนาดไหนนะเราก็สังเกตจากพี่โน้ตอุดมเนาะตรงนี้ผมชื่นชมจริงๆพี่โน้ตอุดมก็ถือว่าไม่แผ่วไม่เบาเนาะตอนนี้อันดับหนึ่งอันดับต้นๆหนึ่งเดียวนะในเรื่องของการเล่าเรื่องให้สนุกนั่นก็คือพี่โน้ตอุดมจริงๆตอนนี้ผมก็ยัง มองหาใครไม่ได้ ซึ่งนะครับการเล่าเรื่องให้สนุกถามว่ามันเป็นเรื่องยากนะ จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายแต่สิ่งที่สำคัญมันก็คือ มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนและเป็นเรื่องของการที่เราชอบในเรื่องนี้จริงๆแล้วเราจะทำมันออกมาได้ดีเราก็สังเกตนะครับภาษากายของพี่โน้ตอุดมไล่ตั้งแต่นะครับแววตาเลยเนาะการมองการดูผู้คนนะสีหน้านะครับแววตาหน้าตานะครับทำยังไงทำทะลึ่งทำทะเลนภาษากายที่เกิดจากการใช้มือเห็นไหมฮะนี่ก็คือภาษากายล้วนๆคือเขาทำออกมาได้ดีนะครับบวกกับเรื่องเล่าของเขาดังนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะนอกจากคำพูดแล้วภาษากายนะมันต้องสอดคล้องกับคำพูดถ้าเรานะครับมองพี่โน้ตอุดมดูซ้ำๆดูย้ำๆดูบ่อยๆเราจะแกะนะครับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ในตัวเขาออกนำมาใช้กับตัวเราได้อย่างดีเยี่ยมเลยต้องบอกว่าตัวผมเองนะครับก็ดูคลิปพี่โน้ตอุดมเยอะมากนะที่ดูนะครับดูแต่ในคลิปแต่ไม่เคยได้ไปดูตัวจริงไม่เคยเห็นตัวจริงด้วยซ้ำนะแต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้จากโลกโซเชียลต่างๆนะครับที่พี่โน้ตได้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้กับหลายๆคนได้ชมเนาะข้อที่สามนะครับอารมณ์คำพูด ต้องบอกว่าสำคัญเนาะในคลิปนี้จะบอกว่าไม่มีอะไรไม่สำคัญ <laughs> คือสำคัญทั้งหมดนะครับ อารมณ์คำพูดก็จะส่งเสริมในเรื่องของภาษากายด้วย ถ้าคนอารมณ์ไม่ดีเนี่ยจะพูดให้ดีพูดให้เพราะ พูดให้สนุกสนานนะมันก็คง เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเนาะแต่ในทางกลับกันนะครับ คนที่อารมณ์ดีจะสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูด ภาษากายการมีส่วนร่วมกับเรื่องเล่าที่เรากำลังสื่อสารอยู่ ถ้าเป็นเรื่องของความสนุกสนานมันก็จะสนุกมากยิ่งขึ้น การสื่อสารได้เก่งนะครับ มันต้องมีหลากหลายอารมณ์ อย่างอาจารย์สุกิจ ศุภกิจเจริญนะที่เป็นอาจารย์ของผมท่านนะครับ มี อารมณ์ที่หลากหลายเนาะขี้เล่นเป็นจริงบ้างนะครับ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันเหมือนเป็นการปรับสถานการณ์ให้สอดคล้องกับ อารมณ์คำพูดของเรานะแล้วเราก็จะสื่อสารออกไปนะครับ ได้ถูกใจคนฟังอย่างแน่นอน ข้อที่สี่เนื้อหาหรือคอนเทนต์นักพูดนักสื่อสารที่ดีจะต้อง จับประเด็นและถ่ายทอดออกมาได้เก่งนะซึ่งผมก็ได้เจอนักพูดหลายๆคนอย่างอาจารย์หน่องณัฐนัยโรจน์สุวรรณซึ่งท่านนี้นะครับก็เป็นนักพูดนักสื่อสารที่จับประเด็นได้เก่งมากนะคือบางทีเราอยากจะพูดอยากจะสื่อสารให้คนอื่นเขาได้เข้าใจนะพออาจารย์หน่องได้ฟังนะท่านก็ไปเรียบเรียงข้อมูลเตรียมเนื้อหาแล้วนำมาถ่ายทอดขยายความยกตัวอย่างออกมาได้แบบเข้าใจอย่างง่ายดายเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญของนักพูดนักสื่อสาร เราจะต้องจับประเด็นให้ได้นะครับ ว่าคนคนนั้นเขาพูดอะไรสื่อสารอะไรออกมา หรือแม้แต่เราเองนะครับ ประเด็นที่เราจะสื่อสารให้กับผู้คนมันคือประเด็นอะไรกันแน่ เมื่อเรานะครับเข้าใจในประเด็นที่เราสื่อสารแล้วนำเสนอออกไปนะตามวัตถุประสงค์หรือหัวข้อที่เราเตรียมมานะครับ มันก็จะทำให้คนฟังเนาะเขาเข้าใจในประเด็นที่เราถ่ายทอดนะดังนั้นนะครับ อย่าลืมนะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะพัฒนาในเรื่องของการพูดการสื่อสารนะครับ สิ่งที่สำคัญนะ นั่นก็คือนะเราจะต้องมีไอดอลสักคนหนึ่งหรือว่าหลายคนก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารนะครับ คนที่นำเสนอเก่งๆมีใครบ้าง เราอยากจะเป็นเหมือนใคร เราอยากจะมีบุคลิกแบบไหนนะครับ หาไอดอลนะครับเจ๋งๆนะครับ สักคนหนึ่งไว้ในใจ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็ต้องไป แกะน้ำเสียง แกะภาษากายนะครับ อารมณ์คำพูด และการจับประเด็นเนื้อหาหรือคอนเทนต์และที่สำคัญนะครับทุกท่านอย่าลืมการลงมือทำเนาะเราคิดได้นะครับ คิดดี ถ้าไม่ได้ลงมือทำเนาะมันก็ไม่เกิดประโยชน์ มันก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเสียที ผมเองนะครับก็พัฒนาตัวเองจากทฤษฎีของดรแม็กเวลมอร์เนาะเขาบอกทำ ยี่สิบเอ็ด วันอย่างต่อเนื่องนะครับ ทุกวันทุกวันนะแล้วมันจะเกิดความเชี่ยวชาญเกิดความชำนาญเขาบอก เจ็ด วันแรกนะครับ เริ่มจะสนุกแล้วพอ สิบสี่ วันนะครับ เราก็จะรู้สึกนะครับเคยชินกับมัน พอ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็จะรู้สึกว่าไม่ทำไม่ได้แล้ว คือเวลาที่เราทำบ่อยๆทำซ้ำๆนะครับ สมองของเราเนี่ยเขาจะมี เซลล์ประสาทเป็นล้านๆเซลล์ หรือเขาเรียกว่า neuron นะ neuron มันจะมีบวกกับลบ เมื่อเรานะครับเรียนรู้ทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะครับ เส้นบวกนะครับมันจะแน่น มันจะกลายเป็นพฤติกรรมกลายเป็นนิสัยเห็นไหมฮะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และสิ่งเหล่านี้นะครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่นะครับในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนาะแต่นะครับมันรวมถึงการใช้ชีวิตของเรา เมื่อเราคิดดีทำดีพูดแต่สิ่งดีๆนะครับ นิวรอนเส้นบวกตัวนี้มันจะแน่นเห็นไหมมันจะเป็นพฤติกรรมโดยนิสัยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะดังนั้นผมก็เชื่อว่านะครับหลายท่านอยากให้เซลล์ประสาทของตัวเองนะครับแน่นในด้านบวกเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าท่านมีปัญหานะครับหรือคำถามสงสัยในประเด็นไหนหัวข้ออะไร ท่านสามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ ผมจะไปตอบนะครับ ทุกข้อที่ท่านอยากรู้หรือสงสัย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอล Entertainment สวัสดีครับ